สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมานะคะเพิ่มโพแทสเซียมแคลเซียม สารอาหารต่างๆให้กับต้นพริกนะคะ ซึ่งต้นพริกของเรานะคะเมื่อ เกิดอาการโทรมนะคะ และยังไม่ค่อยจะโตเร็ว ยังไม่ค่อยเขียวงามเท่าไหร่นะคะ ก็จะมาเพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นไม้ต้นพืชนะคะ เช่นวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาเพิ่ม แร่ธาตุให้กับต้นพริกตัวนี้นะคะ ซึ่งต้นพริกก็จะมีใบหงิกใบงอเนาะก็จะไม่ค่อย สวยงามเท่าไหร่นะคะ จะยังไม่แตกพุ่มเท่าไหร่นะคะ แล้ววันนี้แม่วีก็จะมาเพิ่ม แร่ธาตุให้กับต้นไม้ต้นพืชนะคะ ต้นพริกต้นนี้ให้แข็งแรงโตเร็วเป็นพุ่มงามนะคะ พร้อมที่จะติดดอกติดผลนะคะ เพิ่มผลผลิตมานะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆเลยค่ะ ที่แม่วีจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมในวันนี้เลยนะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะสำหรับเปลือกไข่ก็จะมีแร่ธาตุมากมายนะคะ เช่นแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ไม่หักโค่นล้มง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับพืชผักต้นเล็กๆนะคะ ที่เราจะบำรุงนะคะ ให้ออกติดดอกออกผลนะคะ แล้วก็จะมีนะคะโพแทสเซียมนะคะ ซึ่งจะเร่งการเจริญเติบโตของรากนะคะ ของรากใบและผลนะคะ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยในเรื่องการออกดอกติดผลนะคะทำให้มีดอกมีผลเยอะนะคะ ช่วยบำรุงไม้ดอกไม้ประดับของเราให้มีสีสันที่สวยงามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะสำหรับผงชูรสก็จะมีกรดอะมิโนนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ซึ่งจะช่วยในการกระตุ้นการติดดอกออกผลนะคะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีใบที่เขียวงามนะคะบำรุงรากฝอยให้แข็งแรงนะคะ สำหรับเปลือกไข่นะคะแม่วีก็จะขยำนะคะให้ละเอียดเลยนะคะ หรือคุณผู้ชมจะนำไปตำก็ได้นะคะ ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ เปลือกไข่นี่ก็ก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ เพื่อให้ เปลือกไข่แห้งดีนะคะ ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาบำรุงต้นไม้ต้นพืชนะคะ แล้วก็ขยำให้ละเอียดเลยค่ะ และเมื่อขยำเปลือกไข่ให้ละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำนะคะผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ มาผสมด้วยเลยนะคะ เร่งดอกเร่งเขียวเร่งโตเร่งงามนะคะ ผสมเลยค่ะ เปลือกไข่นอกจากจะบำรุงต้นไม้แล้วนะคะก็ยังจะ ช่วยไล่มดแมลงด้วยนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แม่วีก็ใช้ปุ๋ยของเรานี่ค่ะ ปุ๋ยง่ายๆนะคะ โรยนะคะโรยรอบๆเลยนะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตแข็งแรงแล้วนะคะ ก็ยังจะ ช่วยไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะ เช่นหอยทากต่างๆนะคะ ที่มารบกวนต้นไม้ต้นพืชนะคะโรยไปเลยค่ะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เตรียมน้ำเปล่านะคะ ก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝานะคะผสมไปด้วยเลย แล้วก็เพิ่มความสดชื่นให้กับต้นไม้ต้นพืชนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะ ราดรดตามเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็อาทิตย์ละ1ครั้งเลยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะนำไปบำรุงต้นไม้ต้นพืชได้เลยนะคะ เช่นพริกมะเขือต่างๆนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ของเราก็จะได้สวยงามเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะ ก็ลองนำสูตรนี้นะคะ ไปใช้กับต้นไม้ต้นพืชที่บ้านของคุณผู้ชมได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ